สวัสดีครับนะครับน้องมื้อนี้มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับน้องมื้อนี้สิพามาเบิ่ง วิธีนะครับน้อง ไว้ลำไผ่นะครับซางหม่นนะครับเฮ็ดจังใดไผ่ซางหม่นเฮาสิพัฒนาลำเร็วนะครับเนาะบ่ขึ้นโคนบ่ขึ้นกอนะครับเนาะอันนี้เป็นไผ่ซางหม่นที่ผมปลูกประมาณ สามปีสี่ปีนะครับเนาะ อ่าปีนี้นะครับสำหรับไผ่ซางหม่นก่อนนี้นะครับเนาะให้หนอประมาณสามสิบกว่าลำโอ้สามสิบกว่านอสี่สิบกว่านอแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามันอยู่ห่างลิ้น นะครับเนาะอ่าฝนตกมากอะ ถือกอนี่นะครับก้อนแล้วก็หลายกว่าหมู่นะครับเนาะลำก็เลยใหญ่นะครับเนาะนอก็เลยหลาย นะครับเนาะ ไผ่ซางหม่นนะครับเนาะมันเป็นไผ่ที่อ่า บ่ค่อยมีแขนงนะครับเนาะแล้วก็ลำใหญ่ลำแกงเนาะเอาไปอ่าใส่เป็นลักหอยนะครับเนาะหรือเอาไปไว้แต่ยงทุเรียนนะครับเนาะเป็นไม้ค้ำยันนะครับเนาะหรืออ่าไม้โครงสร้างนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นนะครับเขาแข็งแรงดีเนาะผมนะครับเนาะจะตัดนะครับเนาะ นอในออกนะครับเนาะก็คืออันใดที่อยู่กลางกอนะครับเนาะสับออกนะครับเนาะนั่นก็ล้อสับนะครับเนาะนะครับเนาะปีนี้ก็สับหลายแล้วนะครับเนาะสิบกว่านอที่ขึ้นกลางกอ อ่ากระซับออกนะครับเนาะเขาจะไว้เฉพาะนะครับเนาะนอที่อยู่นอกกอนะครับเนาะเขาจังว่าขึ้นโคนนะครับอันนี้ผมปลูกลึกอยู่ด้วยครับปลูกประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับเนาะแล้วนี่โคนเขาขึ้นนะครับเนาะประมาณอ่าสิบเซนยี่สิบเซนแล้วนะครับเนาะนะนะครับเนาะก็คือ อ่าค่าเขาเอาไว้นอที่อยู่กลางกอนะครับเนาะโคนเขาก็จะขึ้นสูงนะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นแต่นะครับเนาะถ้าเขาเอา เอานอนะครับเนาะหรือไว้ลำนะครับที่เขาอยู่ข้างนอกนะครับจังสี่นะครับเนาะอ่า กอเขาก็จะพัฒนานะครับเนาะอ่านอเขาก็จะแทงจากใต้ดินขึ้นมานะครับลำก็สิใหญ่ลำก็สิแกงอ่าถ้าไปเกิดอยู่ข้างโคนนะครับเนาะหรือไปเกิดอยู่กลางโคนเนี่ยนะครับเนาะนอจะบ่ใหญ่นะครับเนาะเนี่ยนอจะบ่ใหญ่เนาะมันก็สิเฮ็ดให้ นะครับเนาะ ไผ่เฮาลำหน่อยบ่มีการพัฒนานะครับเนาะค่อยๆตัดออกนะครับเนาะค่อยๆนั่นออกอันนี้ก็เป็นไผ่นะครับ ของ ปีหกแปดนะครับที่เกิดขึ้น อ่านี่นะครับเนาะเนี่ย นะครับลำใหญ่ นะครับเนาะลำแกง นะครับเนาะเนี่ยอันเนี้ยก็คือท่อ พี วี ซี เนาะ สองนิ้ว นะครับเนาะนี่ท่อ พี วี ซี สองนิ้ว นี่นะครับเนี่ยท่อ พี วี ซี สองนิ้วใช่ล่ะ นะครับเนาะท่อ พี วี ซี สองนิ้ว เนาะอันนี้ก็ ลำไผ่นะครับหนาก็จะอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับเนาะลำนี้ก็อยู่ประมาณ สี่นิ้วนะครับเนาะอ่าสี่นิ้วเนาะเขาก็เอาไว้นะครับอ่าลำลักษณะแบบนี้เนาะอ่า เน้นนะครับเนาะก็คือจงนะครับเนาะไผ่ที่อยู่นอกกอเท่านั้นนะครับเนาะไผ่ที่อยู่เกิดอยู่ข้างนอกอ่าไผ่ที่เกิดจากใต้ดินนะครับเนาะบ่แม่นไผ่ที่เกิดอยู่กลางกอกลางโคนนะครับเนาะเฮาอ่าเรียกนะครับอ่าลำไผ่ไว้นะครับที่จะใหญ่นะครับที่จะเติบโตเป็นอ่าแม่พันธุ์นะครับเนาะอ่าเฮาเรียกเบิ่งดีๆเนาะอ่าพยายามนะครับเนาะเอาอันใดที่อยู่กลางกอออกนะครับเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนาะอันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเนี่ยนะครับได้ใส่ลำไปแล้วเนาะนะครับเนี่ยผมจะตัดออกเฉพาะลำที่เกิดอยู่กลางกอนะครับเนาะ